มั่นใจว่าทุกอย่างเคลียร์แล้วไม่มีปัญหาแล้วก็เริ่มประกอบกับเข้าที่เขาเหมือนเดิม สวัสดีครับ รายการซ่อมไปคุยไปก็มาเจอกับตัวที่ยอดนิยมที่คนถามหามากที่สุด Nikon FM2 นะฮะทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกัน จริงเอาจริงๆไม่มีอาการเสียหนักๆอะไรนะครับ ก็อันนี้เขาอย่างเงี้ยคือ ซี แอล เอ จริงๆ อย่างที่เคยย้ำไว้หลายครั้งแล้วว่า ซี แอล เอ ก็คือ clean นะ C คือ clean L คือ lubricant A ก็คือ alignment หรือ adjustment นั่นเอง ไม่รวมถึงการซ่อมที่มันหนักๆ ชัตเตอร์พังวัดแสงพังอะไรพวกนั้นอันนั้นอยู่นอกเหนือของคำว่า ซี แอล เอ แล้วปรับแต่งให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือต้องทำทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งคุยกันไว้ก่อน กล้องเก่าอายุมัน สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ตัวนี้ผลิตปี เก้าสิบสอง ที่เลขเก้าข้างหน้านี้หมายถึงเดือนเก้านะ เดือนเก้าคือเดือนอะไรกันยา สองนี่คือปีเก้าสิบสอง เพราะว่า FM2n เนี่ยมันเริ่มผลิต ประมาณปี แปดสิบเก้า แล้ว เพราะฉะนั้นปี แปดสิบสอง มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเป็น เก้าสิบสอง แล้ว ดูง่ายๆฮะ ดูแต่ว่าดูยังไงก็ต้องทราบปีผลิตของเขามาก่อน ไม่งั้น ดูดูต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ไม่มีอะไรเสียหนัก แต่ว่าถ้า ซี แอล เอ ตามสไตล์ของทางเราเนี่ยทางผมเนี่ยก็คือจะต้องเคลียร์ให้ทุกอย่างเหมือนกันถอดหมดเลย มาดูว่าข้างในมันมีชิ้นส่วนมีพวก ฟองน้ำพวกอะไรที่มันตายอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยพวก acetate tape ที่เขาติดพวกสายไฟพวกอะไรมันหลุดลุ่งลิ่งหมดแล้ว ตรงนี้ก็หลุดไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องมา ไล่ดูกันใหม่สำหรับท่านที่ต้องการทราบสเปคไปดูในรีวิวเก่าๆที่ทำไว้ได้นะครับ เคยทำเอาไว้แล้วล่ะอันนี้มาดูกันแบบคุยๆกันดีกว่าทำไปคุยไปบางท่านก็ชอบสไตล์นี้นะครับ พวกแผงวงจรที่เรียกว่า flexible พี ซี บี เนี่ยก็จะ มีเคลือบน้ำยาตามจุดบัดกรี มันจะบัดกรีเลยทีเดียวไม่ไม่ค่อยได้นะ จะบัดกรียากหน่อย ต้องล้างล้างไอ้ตัวที่เขาเคลือบออกก่อน ก็จะออกมาเป็นสอง part แบบนี้นะครับ part นี้เขาเรียกว่า mirror box หรือ mirror housing ก็จะมี กระจกสะท้อนภาพ มีปริซึม มีวงจรอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีชุด ปรับ shutter speed อะไรก็ว่ากันไปตามนั้น ตรงนี้ก็จะมีม่านชัตเตอร์ ซึ่งตัวนี้ใช้ม่านชัตเตอร์ของโคบอลต์ speed ได้ถึงหนึ่งส่วนสี่พันวินาที ก็หมายถึงชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ เนี่ยเนี่ยมีรอยคราบ คราบลาอะไรติดอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะ อันนี้ปี เก้าสิบสอง นะเห็นไหมฮะ ปี เก้าสิบสอง เดือน เจ็ด อะไรต่ออะไรเขาจะมีล็อตผลิตของม่านไว้ ซึ่งสอดคล้องกับล็อตผลิตของตัวกล้องอยู่แล้ว รุ่นนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง หลังฐานที่เป็นพลาสติก ถ้าเป็นล็อตแรกๆเลยเนี่ย ที่เป็น FM2 ก่อนจะ N เนี่ยนะ มันจะย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ FM2 ธรรมดาปี แปดสี่ อะไรประมาณนะ อายุมันจะเยอะแล้วพลาสติกมันจะมักจะกรอบเหมือนกัน เวลาซื้อต้องต้องดูให้ดีต้องถอดช่องแบตเตอรี่ไม่ใช่เห็นว่าแค่วัดแสงติดแล้วดีใจนะ บางทีเขาก็ทำมาให้พอมันติดติดพอขายได้ ต้องลองกดตัวนี้ดูนะฮะ กด มันจะมีช่องช่องนี้เป็นช่องระบายแก๊สระบายไอระเหยที่ออกมาจาก ก้อนแบตเตอรี่เนี่ย ในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีไอของแก๊สบางอย่างที่มันระเหยออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะมีช่องให้มัน flow ออกตรงนี้เหมือนกัน ช่องเล็กๆตรงนี้ไม่ต้องเอาเทปเอาอะไรไปแปะไปอุดมัน ไม่ต้องไปอุดนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาระบายแก๊สได้แบบนั้นดีแล้ว แล้วก็ถ้าเผื่อใส่ถ่านทิ้งไว้นานๆเนี่ย น้ำกรดมันมักจะ ไหลซึมเข้ามาแล้วก็ไหลตาม สายไฟ เข้าไปถึงแผงวงจรเลย เส้นสีแดงนี่คือสายที่มาจากแบตเตอรี่นะเป็นขั้วบวก ตัวนี้ใช้ตัวถังคือกาวเป็นขั้วลบ แล้วก็พวกนี้มันหลุดหมดแล้วเห็นไหมฮะ ตัวนี้อาจจะเก็บไว้ในที่ที่ร้อนมากๆอ่ะทีนี้ในส่วนของ Mirror Box เนี่ยก็จะถ้าบางตัวเนี่ย อย่างตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ฟองน้ำไม่ ไม่ไม่ไม่เปื่อยไม่พัง หายากมาก แต่ถึงยังไงก็ก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะไหนๆถอดมาแล้ว ก็การทำงานของ Mirror Box ก็จะเป็นประมาณนี้กด นะครับ วันนี้ Shutter Speed Dial ก็จะหมุนแก๊กแก๊กแก๊กไปได้แบบนี้ FM2 เนี่ยปกติเขาจะเป็นกล้องระบบกลไกที่ถือว่าทนทานทุกอย่างเลยทั้ง ส่วนของโครงสร้างส่วนของการ ขับเคลื่อนเลื่อน film เลื่อนอะไรตรงนี้นะครับ เป็นชุด mechanic คือชุดนี้ ชุดนี้ทั้งชุดนี่เป็นชุดที่ทางโคปอลเขาทำมาให้เขารับผิดชอบในการทำมาตามดีไซน์ของโรงงานกล้อง แต่ว่าชุดการ เลื่อน film การอะไรพวกนี้การล็อกอะไรพวกนี้เป็นดีไซน์ของทางโรงงานกล้องเขาเองทั้งสองฝ่ายทั้งสองส่วนนี้ก็ต้องทำงานแบบ ประสานงานสัมพันธ์กันมาตลอด อ่ะ ถอดม่านมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือชุดเนี้ยมาจากโรงงานของโคปอล โคปอลก็จะทำออกมาตามนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นชัตเตอร์ กดเดี๋ยวตั้งที่ speed B ให้ดู อ๋อไม่ใช่ B นี่เป็น สี่พัน เดี๋ยวผิด อ่านี่ครับ อันนี้คือชัตเตอร์ B speed เพี้ยน speed อะไรก็ต้องว่ากันตรงนี้นะครับ ตรงตรงชุดเกียร์ train speed ตัวนี้ เป็นกลไกไม่ได้มีไฟฟ้าในการควบคุมอะไรเนี่ยทีเนี้ยถอดมาเห็นไหมฮะว่าดูข้างนอกมันสวยๆอยู่นะกล้องข้างในเห็นว่าจะมีพวก คราบเชื้อราคราบอะไรเต็มเลยที่เป็นขาวๆเป็นสนิมคล้ายๆคล้ายๆสนิมขาวๆออกไซด์พวกนี้นะครับ แล้วก็ถอดมาแล้วไหนๆเราดูแล้วเราก็จะเช็ค พวกหลังฐานบางทีมันใกล้ๆจะแตกอยู่แล้ว อีกนิดเดียวจะ แตกแล้วพลาสติกมันร้าวแล้วอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ยังยังถือว่าโอเคยังไม่เป็นไร พวกนี้ต้องเปลี่ยนนะเห็นไหมฮะ หมดอายุหมดเลย พวก acetate tape ที่ใช้ wiring สายไฟมาเนี่ย วันนี้สำคัญนะ เพราะถ้าสายไฟมันโป่งมันหลุดออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็เข้าไป เข้าไปอยู่ในเข้าไปดันในชุดของเฟืองม่านของอะไรทำให้ speed ผิดนะบางทีเนี่ยสายไฟเส้นนี้หลุดขึ้นมาสูงขึ้นไปนิดนึง มันก็จะมาโดนเฟืองชุดนี้ ก็กลายเป็นว่าเฮ้ย speed เพี้ยน speed ไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นเฉพาะสายไฟพวกนี้แหละ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ปัญหา ทางด้านกลไกไม่ค่อยมีนะ นอกจากม่านพัง ซึ่งถ้าเป็นรุ่น N เอ็น เจ็ด เอ็น แปด อะไรแล้วเนี่ยเขาจะ ปรับเรื่องการย้ำหมุดตรงใบ blade เนี่ยมาดีขึ้นแล้ว ไอ้เวอร์ชันแรก FM2 ที่เป็นม่านรังผึ้งที่ม่านพังบ่อยๆ ก็ไม่ได้เป็นที่ตัวม่านนะตัวใบม่านนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีปัญหาที่ หมุดย้ำมากกว่า ก็พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้เวอร์ชันนี้ก็สมบูรณ์ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ไม่ค่อยพังที่พังก็ส่วนมากเกิดจาก ผู้ใช้เองมากกว่า user error อะไรพวกนี้นะครับ ไป ถูไปเช็ดบางทีมีรอยคราบอย่างเงี้ย อยากจะสบายใจก็เอา น้ำยาอะไรไปเช็ดมันก็เลยพลาดบางทีก็พลาดไปแรงๆก็พังกัน ตัวนี้วัดแสงก็เป็นซิลิคอน photo ไดโอด เอส พี ดี สองตัว ตำแหน่งแบบนี้วัดแบบหนักกลาง Center Weight ก็คือใช้ pattern ของ สอง วง สอง ตัวนี่มา ทับซ้อนกันไอ้ตรงส่วนที่ทับซ้อนหรือ intersection ของ ส่วนตรงนี้นะอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นตัวที่วัด Center Weight หนักกลาง แล้วก็ใช้ไมโครอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาทำงานแล้วใช้เป็นชิป อันนี้ของ Mitsubishi นะครับ แต่ว่าดีไซน์โดยทาง Nikon เอง ใช้เป็น ไอ ซี Prism ก็จะใต้นี้อีกทีนะ มีแผ่นทองเหลืองนี่คอย ปกป้อง แล้วก็มีแผ่นพลาสติกอีกชั้นหนึ่งโอ้หลายหลายหลายชั้นครับรุ่นนี้ แต่ชุดที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้ Speed Dial หรือวงแหวนปรับความเร็วชัตเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีวงแหวนที่ยกขึ้นมาเพื่อปรับ เอ เอส เอ ได้ด้วย ไอ้ตัวนี้ แตกบ่อย นะถ้าเผื่อไปเจอคนที่มือหนักการทำงานการปรับแต่งมันต้องใช้มือดึงใช้มือหมุน ตรงนี้แตกบ่อย แล้วก็อีกชุดหนึ่งถ้ากระแทกกระเทือนเนี่ยจะมีจานพลาสติกแตกง่ายเขาเรียก เอฟ อาร์ อี Function Resistant Element นะครับ เคยมีแตกมาเหมือนกัน ถ้าแตกแล้วก็ไม่มีทางซ่อมอะไรเลย ตัวนี้มันจะเป็นตัว ควบคุมวัดแสง แต่ว่ามันมันไม่ได้ทำให้ชัตเตอร์เสียอะไร ก็ทำให้วัดแสงไม่ได้ วัดแสงไม่ตรง ก็ที่ต้องระวังในการใช้ FM2 จุดที่ระวังที่สุดคือจุด หนึ่งคือเรื่องของอย่าไปยุ่งไปอะไรกับม่านชัตเตอร์มัน สองคือเวลาหมุน speed หรือหมุน เอ เอส เอ ไอ เอส โอ อะไรนี้ก็ต้องใช้ความเบามือนิดนึง พวกนี้ห้ามใช้พวกเทปพันสายไฟอะไรไปติดแทนนะครับ พวกนั้นมันเป็นเทปที่ออกแบบมาให้ ต้องมีการพันทับตัวเอง แต่ถ้าติดกันลงไปกับวัสดุเลยเนี่ย ต้องใช้เป็นเทปเฉพาะงานอิเล็กทรอนิกส์แบบอย่างเงี้ย อันนี้ฮะคือที่แกะๆออกมาแล้วเนี่ยมันเสื่อมหมดแล้ว อันนี้คือที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่ติดตามจุดเดิมที่เขาติดมา มีสายไฟเส้นไหนที่ดูแล้วมีความต้านทานในสายสูง ใช้โอกาสนี้แหละรื้อมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนสายไฟซะเลย สายไฟเล็กๆพวกนี้หายากเหมือนกัน เพราะว่าต้องใช้เล็ก เท่าของเขานี่แหละ เกินกว่านี้บางจุดมันประกอบเข้าไปแล้วมันติด ที่เห็นเป็นขาวๆพวกนี้ส่วนมากก็คือเป็นเชื้อรานะครับ ที่บอกว่าราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแค่เลนส์หรอก ถ้ามันขึ้นเลนส์ได้มันขึ้นได้ทุกที่ใน ในกล้องในกระบอกเลนส์อะไรก็มีนะครับ แต่ว่า เรามักจะส่องแต่ตรงเลนส์แล้วก็จะเห็นแต่ตรงเลนส์ตรงช่องมองที่ตรงไหนที่เป็นกระจกอะไรเงี้ย แต่จริงๆตามส่วนที่เป็นโลหะเป็นอะไรพวกนี้มันก็มี เชื้อราเหมือนกันแหละ บางทีมันก็แห้งตายไปนะ แต่ว่าบางทีพอมีความชื้นสัมผัสเข้ามาในจุดที่เหมาะสมมันก็กลับฟื้นขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน พวกนี้แล้วแต่สายพันธุ์นะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ผมเองก็ไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาทางด้านพวกชีวะพวกนี้เท่าไหร่ เท่าที่อ่านอ่านเข้ามา เขาก็บอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะ บางตัวเราดูว่ามันแห้งแล้วตายแล้ว พอความชื้นได้ระดับได้ที่ฟื้นมาได้อีกก็มีนะ เหมือนซอมบี้เลยนะ ไม่ตายจริง ดูนี่เขามีปัญหาอีกนิดนึงตรงที่ลูกค้าบอกว่าเวลาหมุน ปรับ speed แล้วปุ่ม speed dial มันหลวมไปหน่อย มัน เลื่อนเองนะครับ บางทีมือเผลอไปโดนนิดนึงก็เลื่อนแล้ว ก็เลยอยากให้ปรับ speed dial ให้แข็งอีกนิดนึงก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาจัดให้ไปตามต้องการ แต่ก็ต้องไม่หลุดสเปคไปมาก อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่แข็งแบบ แข็งมากหมุนไปเดี๋ยวก็ ไอ้ลูกบิดมันก็จะแตกง่ายอีกเพราะว่ามันมีส่วนที่เป็นพลาสติกอยู่ มั่นใจว่าทุกอย่างเคลียร์แล้วไม่มีปัญหาแล้วก็ เริ่มประกอบกับเข้าที่เขาเหมือนเดิม ในชุด speed dial นี่ตอนนี้ซ่อมแล้วก็แน่น เหมือนใหม่เลยนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กไม่หลวมเหมือนตอนแรกละ ท่านที่ชอบหมุน speed แบบลูดพลืด เร็วๆเลยเลยพวกนี้ก็ถ้าใช้รุ่นพวกนี้ต้องปรับนิสัยในการใช้งานนิดนึงเพราะว่า ไม่งั้นมันจะพังเร็วมากตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ FM2 ตั้งแต่ปี แปดสิบสอง ถึงเกือบเกือบ สองพัน นะ ถ้ารวมตัวสุดท้ายตัว T ด้วยตัวไทเทเนียมด้วยถึง สองพันหนึ่ง เลยนะ ยาวมาก แต่พอมาเป็น FM2n N นี่ก็ตั้งแต่ปีแปด แปดสี่ ขึ้นมาเนี่ย เป็น N เป็น N หมดแล้ว FM2 ล็อตแรกที่เป็นม่านมีปัญหาเนี่ยมีแค่ สอง ปี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นี่แก้ไขละ ก็มาเป็น เอ็น เจ็ด เอ็น แปด นี่ว่ากันไปไม่มีอะไรต่างกันมากใช้ได้เหมือนเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นกล้องที่อยู่ในสายการผลิตหลายปีเกือบ ยี่สิบ ปีเลย อ่ะทีนี้ก็ไม่มี อะไรละ อย่างอื่นเคลียร์หมดก็มาเหลือแต่พวกงานไวริ่งเก็บสายอะไรพวกนี้นะครับ บัตรกรีเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม ก็ซ่อมไปคุยไปจนเสร็จกว่าจะมาเป็นกล้องยอดนิยมในทุกวันนี้ได้ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมา หลายอย่างพอสมควรเหมือนกัน อย่างอย่างแรกเลยก็คือเรื่องม่านในเวอร์ชั่นแรกปี แปดสองถึงแปดสาม ม่านพัง ถ้าเป็นสมัยนี้มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้นะ โอ้โห สงสัยโดนถล่มเละ ก็ปรับปรุงมาเป็น N เป็นอะไรต่ออะไรจนกระทั่งใช้ดี ตอนนี้ปีนี้สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังเห็นประกาศขายกันอยู่ แปดเก้าพัน จนถึงหมื่นกว่าบาท ถ้าพร้อมเลนส์ หนึ่งจุดสี่ ห้าสิบ มม อะไรประมาณนี้หรือ หนึ่งจุดแปด body อย่างเดียวก็ประมาณไม่เห็นต่ำกว่า แปดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าสวยๆจริงๆเนี่ยหลักหมื่นก็มี ความ simple ความเรียบง่ายของการออกแบบสไตล์ Nikon ประกอบกับการใช้วัสดุที่ดี สเปคที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมีครบเช็ค Depth of Field วัดแสงเป็น แอล อี ดี วัดแสงเนี่ย อี วี ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด เลยก็นับว่าค่อนข้างจะสูงแล้วนะ แล้วก็ชัตเตอร์ สูงสุดถึง หนึ่งส่วนสี่พัน ก็ทำให้เวลาเราใช้เลนส์กว้างๆ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด ต้องการจะเปิดกว้างสุดในที่ที่แสงจ้าๆ ถ้ามีแค่พันเนี่ยมักจะโอเวอร์ ก็ต้องหา filter เอ็น ดี filter พี แอล อะไรมาใส่ ก็ไม่อยากใส่เหมือนกันบางที สี่พัน ก็มาช่วยได้อีกตั้ง สอง stop นะ จาก หนึ่งพัน มา สองพัน สี่พัน เนี่ย ทางด้านล่างก็มีตั้งแต่ B ไล่มา หนึ่ง สอง สี่ แปด ไล่มาเรื่อยๆ ชัตเตอร์ของโคปอลก็ขึ้นชื่ออยู่ว่ามีความเที่ยงตรงแม่นยำสูง self timer ประมาณ สิบ วินาที แล้วก็สามารถ cancel ได้ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้ว ไม่ถ่ายเปลี่ยนใจก็ดันกลับมาเลย เขาก็จะ วิ่งกลับมาเป็นลานเปล่าๆให้ไม่ลั่นชัตเตอร์นะครับ แบตเตอรี่ใช้แค่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ หรือถ้าอยากจะ performance หน่อยใช้นานๆหน่อยก็เอาเป็น เอส อาร์ สี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ก็ดูยี่ห้อดีๆหน่อย เพราะยี่ห้อไม่ดีเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มัน โอกาสที่จะระเบิด explode ด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะ ง่ายเหมือนกัน เมาส์ เอ ไอ นะ แต่ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวที่ ปรับหลบเลนส์ non เอ ไอ ได้ ตรงนี้จะเป็น fix เลยเป็นพลาสติกแข็งๆเลย ถ้าเป็นของ เอฟ เอ็ม กับ เอฟ อี เนี่ยเขาจะมีตัว ตัวนี้ครับ กดแล้วก็หลบกระเดื่องตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะใส่เลนส์ non เอ ไอ แล้วก็วัดแสง stop down metering ได้เหมือนกัน แต่ เอฟ เอ็ม ทู เอฟ เอ็ม ทู เอฟ อี ทู นี่ไม่มีแล้วนะ ยกเว้น เอฟ อี ทู ของผมอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมเอา วงแหวนของ เอฟ อี มาใส่ <laughs> ก็ก็ก็ใช้ได้มาแปลงให้มันหลบได้ ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ไม่ได้ใช้ แต่ non เอ ไอ บางรุ่นก็ใส่ได้นะไม่ติด แต่บางรุ่นก็ติด ลองดูตรงนี้แล้วกัน อาการที่ทำหลักๆเลยของตัวนี้ที่เขาส่งมาทำก็คือช่องมอง เดี๋ยวผมมีภาพก่อนที่จะทำให้ มันเหมือนขึ้นรามากเลย มันจะเป็นเป็นเป็นรากผักชีคล้ายๆแบบ ผมมีรูปภาพนิ่ง insert ให้ดูแล้วกัน ภาพอย่างเงี้ยนี่คือก่อนจะทำ แต่มันไม่ใช่รานะครับ อันนี้มันเป็นอาการแยกของชิ้น compound คือไอ้ตรงกระจก eyepiece เนี่ย ไม่ใช่ prism นะ ตรง eyepiece เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมี ผมมีอันที่ผม ซ่อมไว้แล้ว เนี่ยครับ มันจะเป็น สองชิ้น compound compound ติดกันนะที่ผมแยกมาแล้วนะ มันแยกเป็นสองชิ้นได้ แต่ของของเดิมเข้ามาเนี่ยเขาจะติดผนึกเลย แล้วพอ compound มันเริ่มเสื่อม มันก็จะเป็นไอ้อย่างอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้นะ เป็นฝ้าฝ้ามัวมัวก็มี เป็นลุ้งลุ้งเหลือบเหลือบก็มี เป็นรากผักชีอย่างเมื่อกี้ก็มี แล้วแต่อาการนะครับ เอาแน่ไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะกาวมันเสื่อมของมันเอง อันนี้เราคงจะควบคุมอะไรมันลำบาก ที่ทำไปอีกก็คือตัวนี้นอกจากไวริ่งสายไฟ หลายๆเส้นที่ความต้านทานในสายสูง แล้วก็มี ซ่อมไอ้ตัว eyepiece ตัวนี้ ซ่อมตัววงแหวน Speed Dial ตัวนี้ให้มันแก๊กแก๊กแก๊กให้มันตอบสนองให้มันไม่เลื่อน เองง่ายๆนะครับ ปรับจูนวัดแสงอะไรให้เข้าที่ จริงๆก็ไม่ได้จูนอะไรเพราะพอเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนอะไรหมดมันค่า impedance ของสายไฟความต้านทานมันมาเป็นปกติมันก็ใช้ได้ ระบบกลไกถ่ายซ้อน อ่ะอันนี้เรา ปกติขึ้นปกติตัว sprocket นี่ก็จะหมุนไปอย่างนี้นะครับตาม แต่พอเราเลื่อนกลไกถ่ายซ้อนแล้ว มันจะต้องนิ่งเลยตัวนี้ sprocket ตัวนี้จะนิ่งจะไม่ไปนะ แล้วเคาน์เตอร์ film ก็จะไม่เดิน เอฟ เอ็ม ทู นี่ไม่มีสายโยงอะไรมานะ ถ้าเปิดมาแล้วพบว่ามีสายโยงจากตรงนี้มาเข้าตรง synchronize แสดงว่าเขาไปทำไปตรงนี้หัก ขั้ว contact ตัวนี้จะมี contact ของ synchronize กับ contact ของ dedicate สองขั้วนะครับ dedicate ก็ไม่มีอะไรแค่ส่งสัญญาณมาทำให้ไฟ แอล อี ดี ดวงนี้ติดเฉยๆ ใครใช้แฟลชของ Nikon แท้ หรือว่า for Nikon ที่มัน ส่งสัญญาณเข้ามาตรงนี้เวลาแฟลชเต็ม ก็แนะนำให้ใช้พวกปากกา permanent ระบายลงไปหน่อย มันก็จะทำให้มันทึบทึบแสงลงไป แต่ยังติดนะ ยังมองเห็นยังมองเห็นไฟติดอยู่ช่วยได้ฮะ ไม่ต้องไปถอดออก ไม่ต้องส่งมาทำให้เปลืองตังค์ให้เสียเวลา ก็ใช้งานได้สมบูรณ์ดีเลยนะตัวนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นวงแหวนอลูมิเนียม ทำให้บางคนไม่ทราบเนี่ยนึกว่าตรงนี้มันเป็น เป็นโลหะทั้งตัวจริงๆข้างในเนี่ยชิ้นเนี้ยชิ้นสำคัญเลยเนี่ยเป็นพลาสติก แล้วพออายุเยอะๆแล้วกรอบน็อตเหล็กเนี่ยสามตัว เป็นสกรูนะครับ เป็นเกลียวปล่อยสามตัวยึดเอาไว้สามด้าน แล้วทีนี้พอยกปรับอะไรเงี้ยมันมือเราต้องไป โดนมันตลอดเลยก็รุนแรงก็เดี๋ยวก็แตก เอ เอส เอ ตั้งแต่ สิบสอง ครับ ปรับไปได้จนถึง หกพันสี่ร้อย เป็นสีแดงไว้ให้ที่ สี่ร้อย กับที่ หนึ่งร้อย จุดที่เป็นจุดสังเกตนะเป็น เอ เอส เอ ที่เรามักจะใช้กันบ่อยมั้งเนาะสมัยนั้น ร้อยกับ สี่ร้อย สมัยนั้น film สองร้อย ยังไม่มาฮิตเลย ก็ลอง ดู การตอบสนองของ speed ของชัตเตอร์ของ การขึ้น film ดูนะครับ เช็คเคาน์เตอร์ film ด้วยนะ บางทีซ่อมอะไรเสร็จประกอบเรียบร้อย เคาน์เตอร์ film ไม่เดิน อันนี้เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อย ถ่ายซ้ำ ตัวเลขนับ film ก็จะไม่ไปไหน หนังที่เขาติดมาส่วนมากถ้าไม่เอาไปทิ้งไปขว้างเก็บไปที่ร้อนๆอะไรมากๆ มันก็จะไม่กรอบนะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่มาขัดๆหน่อยก็สวยงามดี แต่ถ้าไม่ชอบไม่สวยก็เอาไปทาบกับหนัง หรือกับพวก film ไอ้ Kevlar สติกเกอร์อะไรพวกนี้ทำมันก็สวยดีเหมือนกัน ไอ้ตรงช่อง พี ซี Sync เนี่ยของเขามีไอ้ตัวพลาสติกปิดอยู่ ตัวของเขานี่ไม่มีมา ถ้ามีโอกาสหาได้หามาปิดไว้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นสนิมเขียวๆหมดเลย มันหาซื้อไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยเห็นมีใครเขาขายกันตัวเป็นจุกเงี้ย แล้วก็ตรงไอ้กระจก eyepiece เนี่ย จะเป็นตายร้ายดียากดีมีจนยังไงก็หามาใส่ไว้ก่อน เพราะว่าทั้งฝุ่นทั้งความชื้นจะเข้าทางนี้เยอะมากๆ ถ้าไม่ใส่นี่ อันตรายกับตัวกล้องโดยรวมมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็เหลืองานติดหนัง ใส่ self timer ใส่อะไรคืนเข้าไป อ้าวยังไม่ได้ใส่ rewind knob เลย rewind knob นี่ก็เป็นอะไรที่หลุดหายกันบ่อยเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วหลุดยากพอสมควรนะ ไม่ไม่ง่าย ไม่รู้เขาไป ทำยังไงกันถึงได้หลุดได้ง่าย บางทีผมตั้งใจถอดยังไม่ค่อยจะออกเลยต้อง ใช้พลังเยอะเหมือนกัน รุ่นนี้ฝาหลังถอด แบบกลอนประตูนะครับ อย่างเงี้ยเลย เป็นสลักกลอนอย่างนี้ ใช้แทนกับ เอฟ อี ได้นะ แต่ของ FM2 เอฟ อี ทู เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกแล้วเห็นไหม ถ้าของ เอฟ อี อย่างนี้จะเป็นโลหะ เอาไว้ใส่ฝากล่อง film อย่างเงี้ย ลองเอา เอฟ อี มาใส่ดูก็ได้ ใส่มอเตอร์ไดก็เป็น เอ็ม ดี สิบสอง นะครับเนี่ย อันนี้ใส่ได้นะ เอา เอฟ อี มาใส่ก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรปกติ เพียงแต่อันนี้มัน สนิมกินหน่อยๆ มันเลยจะฝืดๆนิดๆ ของผมเองแหละ เอฟ อี ตัวนี้ ยังไม่มีเวลาซ่อมกัน ไหนๆเสร็จแล้วก็ให้เต็มระบบนะครับ test แฟลชด้วย เอา Nikon เอส บี ยี่สิบเจ็ด มา test เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เป็น Dedicate ส่งสัญญาณมากระพริบแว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 บอยู่ตรงตาเราในเวลาตาเราแนบอยู่ตรงช่องมองไอ้นี่มันก็จะแวบแวบอยู่อย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ ที ที แอล นะครับตัวนี้ ได้แค่ Dedicate นี่แหละ แล้วก็เวลาใช้แฟลชก็ใช้เป็น auto mode ธรรมดา ไม่มีระบบวัดแสงแฟลชผ่านเลนส์เหมือนกับ เอฟ อี ทู นะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ผมชอบใช้ เอฟ อี ทู ตอนนั้น เพราะตอนนั้นสมัยนั้น ถ่ายรับงาน พิธีงานอีเวนต์อะไรด้วย ก็จำเป็นต้องใช้แฟลชเยอะ ที ที แอล ช่วยได้เยอะมาก สำหรับวันนี้ซ่อมไปคุยไปตอน Nikon FM2 ของเราก็ตั้งแต่ ถอด Mirror Box ถอดม่านมายันประกอบเป็น รูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้แบบนี้ ก็คงจะจบไปเท่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe แล้วก็ช่วยติดตามเพจของ FixCamera ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ